ตัวโคตรใหญ่ รายละเอียดโคตรดี ดีไซน์ก็โคตรสวย และนี่น่าจะเป็นโมจีนที่ผมชอบที่สุดตั้งแต่ที่เล่นมา แต่ถ้าใครสนใจ ผมแนะนำให้ดูคลิปนี้ให้จบก่อนนะ รีวิว Phantom of Soul Firelord ก็ขอพูดถึงข้อดีก่อนละกัน 1 ตัวของมันเนี่ยค่อนข้างใหญ่มากอย่างที่บอกไป แล้วดีไซน์ค่อนข้างถูกจริตผมมากๆ อย่างชอบ part สีเหล็กที่แทรกอยู่ตามตัว ก็ช่วยเสริมความเป็นอัศวินได้อย่างดี คู่สีโดยรวมคือลงตัวสุดๆ จุดเด่นของ Firelord กับ part เอฟเฟกต์ไฟทั่วทั้งตัว แล้วก็ยังแยกสีน้ำเงินม่วงเป็นคนละฝั่ง บอกเลยว่าอลังการสุดจากปากคนที่ไม่ค่อยชอบความแฟนตาซี ดูดีจริงๆ อันนี้ยอมรับแต่ด้วยความรักใน realistic ผมชอบตอนไม่ใส่ไฟมากกว่า มาในเรื่องการประกอบกับจุดขยับต่างๆ ตอนแรกเหมือนจะไม่มีปัญหาอะไร และผมจะมาพูดถึงข้อเสียเพียงหนึ่งอย่างของมัน แต่ดันไม่ใช่เรื่องเล็กด้วยเนี่ยสิ คือจุดขยับของเจ้าเนี่ยมันแน่นมากและมากเกินไป จนทำให้บางจุดเนี่ยพลาสติกแตกร้าวได้เลย แล้วปัญหานี้มันไม่ได้เกิดขึ้นขณะที่เราประกอบ แต่จะไปแตกออกตอนที่เราขยับเล่นซะมากกว่า เพราะตอนต่อไม่ได้มีจุดไหนที่ต้องเหลาคว้าน และไม่มีจุดไหนที่ประกบกันไม่สนิท ก็คิดว่าเป็นความแน่นแบบปกติของโมจีน ผมเดานะ ว่าเขาจงใจทำให้มันแน่นมากๆ เพื่อรับกับของหนักๆ กับอาวุธดาบยาวๆ โล่อันใหญ่ หรือจะหอกอันเบ้อเร่อนี้ แต่โชคไม่ดี เพราะพลาสติกที่ใช้กลับไม่สอดรับกับสิ่งนี้ ผมเลยอยากจะแนะนำว่าพวกแกนจุดขยับต่างๆ ถ้ารู้สึกว่าแน่นไปให้เหลาเลย วัสลีนเอาไม่อยู่นะ ผมบอกก่อน ก็แอบแปลกใจอย่าง ใครที่เคยเล่นงานของ SNAA มาบ้าง คิดเหมือนกันไหมคุณภาพพลาสติกเขาค่อนข้างดีอยู่นะ แตกได้ไงวะ งง สรุปโดยรวมถึงจะมีปัญหาที่ต้องแก้ไขอยู่บ้าง แต่ผมก็ยังชอบมันมากๆอยู่ดี ใครสนใจก็ไปจัดกันได้ที่ Toy Loading นะฮะ หลายคลิปแล้วให้เรารีวิวแบบตรงไปตรงมาได้เลย น่ารักมาก ก็ฝากไปติดตามร้านไว้ด้วยนะ คลิปนี้ก็ไปละบ๊ายบาย